สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรโดยศูนย์ประเมินผลมีภารกิจที่สำคัญในการติดตามประเมินผลแผนงานและโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการพัฒนาบุคลากรให้มีสมรรถนะและความเชี่ยวชาญโดยการนำเทคนิคเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆมาใช้ในการติดตามประเมินผลให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Working Team พัฒนาตัวชี้วัดการติดตามและประเมินผลได้จัดทำตัวชี้วัดและจัดทำ SMART Form เพื่อให้บุคลากรได้นำไปใช้ประโยชน์ในการติดตามประเมินผล การกำหนดประเด็นตัวชี้วัดเกณฑ์การวัดแหล่งข้อมูลงานติดตามประเมินผลและถ่ายทอดเผยแพร่ให้ผู้ปฏิบัติงานด้านติดตามประเมินผลนำไปใช้ประโยชน์ ส่วนประกอบของ SMART Form ส่วนที่หนึ่งข้อมูลทั่วไป ประกอบด้วย หนึ่ง ชื่อโครงการ สอง ข้อมูลแผนงานแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ สาม ข้อมูลนโยบายรัฐบาล รัฐมนตรี สี่ วัตถุประสงค์ของโครงการ ห้า เป้าหมายของโครงการ หก หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการและงบประมาณที่ใช้ดำเนินงานโครงการ และ เจ็ด ผู้รับผิดชอบติดตามประเมินผล ส่วนที่สอง ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลจำแนกตามวัตถุประสงค์เป้าหมายและงบประมาณโครงการ ประกอบด้วย หนึ่ง ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินข้อค้นพบและข้อเสนอแนะจำแนกตามวัตถุประสงค์ของแผน สอง ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินข้อค้นพบและข้อเสนอแนะจำแนกตามวัตถุประสงค์ของโครงการ สาม ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินข้อค้นพบและข้อเสนอแนะจำแนกตามเป้าหมายของโครงการ สี่ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ ห้า ผลการเบิกจ่ายงบประมาณในภาพรวมของโครงการ ส่วนที่สาม ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลจำแนกตามกิจกรรม ประกอบด้วย หนึ่ง ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลด้านปัจจัยนำเข้า สอง ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลด้านกิจกรรม สาม ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลด้านผลผลิต สี่ ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลด้านผลลัพธ์ ห้า ตัวชี้วัดและผลการติดตามประเมินผลด้านผลกระทบ หก ความพึงพอใจ เจ็ด ความเชื่อมโยงของกิจกรรมกับวัตถุประสงค์โครงการ ส่วนที่สี่ ผลการติดตามในพื้นที่ ประกอบด้วย หนึ่ง รายละเอียดการติดตามในพื้นที่แต่ละครั้ง สอง ข้อค้นพบและข้อเสนอแนะจากการติดตามในพื้นที่ สาม งบประมาณที่ใช้ในการติดตามประเมินผล สี่ แผนและผลการใช้งบประมาณในการติดตาม ห้า ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ ทั้งนี้ศูนย์ประเมินผลได้ถ่ายทอดและเผยแพร่การใช้ SMART Form ให้แก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานด้านติดตามประเมินผลนำไปใช้ประโยชน์แล้ว